กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับบ่าวสมหมาย บ่าวสมหมายสิพามาเบิ่งถนนพี่น้อง โอ้ย จะแม่นงามมาเลยเนาะ นี่คือถนนอีหยังอันนี้พี่ ถนนกินนารีบ่นี่
ถนนอุทยาน
ถนนอุทยานเนาะพี่น้อง ป๊าด นี่พี่น้อง โอ้ อีหยังอันนี้ หลอดไฟวะนี่
ไฟโคมเพิ่นเนี่ยเป็นอิหยังวะ
เป็นหงส์เลยเนาะ หงส์ทอง ป๊าดโธ่พี่น้อง
กินนารี
กินนารีเนาะ หงส์กินนารี ป๊าดโธ่ โอ้ พี่น้อง โอ้โห นี่คือถนนอยู่ในตัวเมืองนี่เนาะ แม่นบ่
ครับ
อยู่ในตัวเมืองยังงามส่ำนี้เด้อพี่น้อง ครั้งแรกที่เห็นเด้นี่ แล้วก็ที่ได้มาถนนเส้นนี่ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูนี่ นี่คือความสวยความงามถนนเนาะ สะอาดหูสะอาดตาเลย นี่แหละถนนประเทศไทยพี่น้อง นี่
ยามแลงก็มาแล่นออกกำลังกาย
โอ้ แบบว่ามันเป็นสถานที่แบบยามมื้อแลงออกกำลังกายได้
เออ
แบบเฮามานั่งเล่นยามมื้อแลงก็ได้เนาะ แถวนี้เนาะ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพุ่น จะแม่นงามมาเลย
งามครับ ทวีพัฒนา วัฒนาครับ
วัฒนา
ทวีวัฒนา
ทวีวัฒนาอุทยา แม่นบ่ อุทยาน <laughs> อ่านก็บ่ออกเด้อพี่น้อง ป๊าด งามเลยเนาะ โอ้โห ป๊าดทิโธ่ นี่แหละคือสิ่งสวยงามเนาะ ขนาดหลอดไฟเพิ่นยังประดับแนวนั้นเนาะพี่น้อง ป๊าด ยามมื้อแลงคือสิงามเนาะ แบบแสงไฟมันตอบแบบกับ
ตอบ งามแล้วครับ ถนนอุทยานเบิ่งยามคืนงาม
ตอบกับแสงไฟเนาะพี่น้อง นี่เนาะ เบิ่งใกล้ๆเลยเนาะนี่เนาะ อันนี้คือ ป๊าดโธ่ นี่ งามเนาะ เขาเฮ็ดเนาะ สุดยอดเลย สำหรับมันโคมไฟอันนี้กับโตะอันนี้เนาะ กินนารีนี่ก็บ่ธรรมดาแล้วเนาะ
แม่น
แพงแน่เนาะ
ไปบ่ สิพาไปถ่ายเบิ่งใหม่ เบิ่งใหม่
อยู่ไส
นี่แหละ ไป พาไปเบิ่ง
นี่พี่น้อง ป๊าดโธ่ นี่ จะแม่นงามเลย ตื่นเต้นเด้นี่ ตื่นเต้นอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ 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 ป๊าด นี่ เบิ่งยาวๆนำกันไปเนาะพี่น้อง ป๊าด โอ้ โอ้ จักเลนอันนี้ จักเส้น จักสายนี่ ป๊าดเนาะ ใหญ่เลยเนาะ หนึ่ง
ข้างในก็สาม
โอ้ ทางในก็สาม
ข้างนอกสอง
ข้างนอกสอง เป็นห้า
ข้างบนคือกัน
10 เลนนะ ถนน 10 เลน ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งเอานี่ นี่ป๊าด แบบโซนนี้เนาะ งามเลยเนาะ โคตรงามเลยว่ะ
บ่ได้พาเข้าทางใน แต่เข้าทางใน มุม
เออเนาะ ส่ำนี้ก็ โอ้ บุญตาแล้วที่ได้เห็นนี่ บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้นี่ ป๊าดโธ่ งามอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ นี่คือสุดยอดเลยนี่ โอ้โหเนาะ ทางในแฮงงามเนาะ ป๊าดโธ่ นี่พี่น้อง เข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ ป๊าดโธ่ โคตรงามเลย อยากเห็นยามกลางคืนเด้เนาะ
เปิดไฟงามคือหยังนี่ตัวคือ
บ่
เบิ่งนี่มีแต่หลอดไฟเด้
เนาะ แล้วมันโล่งนำพร้อมเนาะ
แม่น
มันโล่งแล้วบ่มีต้นไม้ใหญ่แบบว่า เปิดไฟนี่คือสิหุ่งเหลืองอร่ามไปเลยเนาะ
ใช่ คนมาหดน้ำหดใน
เออ ผมมีเจ้าหน้าที่มาหดน้ำหดหญ้าหดหยังพี่น้องเอ้ย
นี่มันก็จะนี่ก็ไปเบิ่งสุด
เออ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ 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 งามเลย
ไปเป็นถนนสาย 3
โอ้ คือสิยาว คือสิยาวไปเลยนั่นเนาะ
นี่ก็ฮอดนี่แหละ สาย 3
ฮอดแต่สาย 3 เนาะ โอ้ พี่น้องเบิ่งเอานี่ อลังการจริงๆ นี่เนาะ ก็สิมาสุดบ่อนนี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห นี่ สวยงามอีหลีนี่ นี่เนาะ ว้าว นี่ บ่อนสุดคืออยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ติดตูดรถ เบิ่งเอาพี่น้อง
วัฒนา
ความสะอาดเนาะ ขนาดมีต้นไม้ใหญ่เด้นี่พี่น้องเอ้ย ต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างถนน แต่ว่าใบไม้เลาะถนนบ่มีพี่น้อง คิดเบิ่งเอานะ ความเพิ่นรักษาความสะอาดว่าเนาะ ปัดกวาดตลอดเลย ป๊าดโธ่ นี่เนาะ มีแต่ต้นใหญ่ๆ เด้พี่น้องเอ้ย นี่ แต่หาใบไม้อยู่ตามถนนบ่มีเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ คลิปนี้ก็ให้มักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมหมายแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ ขอบมุกขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอกล่าวคำว่า สบายดีและสวัสดีครับผม